กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมก็อยู่ผมนะ Ultimate Hero นั่นเองนะก็เป็นเกมแนวจัดทีมต่อสู้นะ แล้วก็เป็นแนวจัดทีมต่อสู้ผสมผสาน RPG เนาะเดี๋ยวจะมีตัวละครลงมาช่วยหลายตัวนะครับผมอันนี้ก็เป็นช่วงแรกอยู่นะก็เป็นแนวฮีโร่ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากแล้วก็ต้องต่อ VPN นะที่เล่น store อเมริกานะครับผมเนาะ ไม่ว่าจะ iOS Android นะประมาณนั้นแล้วก็โปรแกรมรอมันบล็อกนะครับผมเล่นไม่ได้ค้างนะก็ถ้าใครค้างก็เปลี่ยนภาษาอังกฤษก่อนเข้าเกมลองดูนะแต่อันนี้ต้องต่อ VPN store อเมริกานะ ก็ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยน้องโอ Top Up นะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่นะตอนนี้ดากอนเน็ตนะฮะกระแสมาแรงนะฮะแพ็กตามนี้เลยครับ ต้องการเติมตรงไหนก็ทักไปที่ Facebook หรือว่า Line แล้วก็แอดแล้วแต่นะฮะแล้วก็ทักไปที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up นะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมใน store ไทยมีหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแนว FPS แนวจัดทีมต่อสู้แล้วก็วันที่ 26 ที่ถึงนี้นะร้านเรารับเติมด้วยนะฮะสำหรับเกมTower of God New World นะฮะเกมมันยากนะต้องเติมเยอะๆถึงจะผ่านนะครับผมเนาะประมาณนั้น มาดู gameplay กันดีกว่านะฮะ มือถือนะฮะถ้าใครเข้าไม่ได้ก็เปลี่ยนภาษาเครื่องเป็นภาษาอังกฤษนะประมาณนั้นต่อ VPN อเมริกา เกมน่าเล่นมาก ให้ดู gameplay ก่อนนะฮะ เหมือนจะเป็นแบ็กแมนแต่ไม่ใช่แบ็กแมนนะ มันรวมฮีโร่เนาะประมาณนั้น ดูดิ ปึ้งเนี่ยก็เป็นเกมที่แบบโอ้โหน่าเล่นมากๆเลย มี cutscene มีกดปุ่มด้วย ยา แม่งเหมือนกอริลล่า ดูดิแม่งโคตรโหดเลย เนี่ยสามตัวแล้วเราแม่งโคตรโหดอะ ตอนแรกมีตัวเดียวผมนึกว่าเอ้ยไม่โหดว่ะ พอได้สองตัวนี้มาแม่งโคตรโหดเลย ดูไอ้นั่นน่ะยกรถไปแทงอ่ะคิดดูดิ <laughs> แม่งไม่กลัวอะไรเลยอ่ะ ก็ถือว่าเป็นงานดีช่วงนี้เหมือนกันนะครับ เหมือนไหมเหมือนไหม นี่มันแบ็กแมนชัดเลยนะ แม่ง กลัวติดลิขสิทธิ์นะครับผมประมาณนั้น เขาเลยทำแบบ เท่ๆแหวกแนวไปเลย นี่ น่าเล่นมาก ส่วนใหญ่เกมน่าเล่นมันชอบติดขัดแบบว่าระบบอะไรเงี้ยเนาะ บางทีระบบมันไม่ไหวจริงๆอะ เอียงเขาให้นะ เดี๋ยวรอมันไม่ต้องต่อ VPN ก่อนค่อยเล่นแล้วกัน ถ้าเปิด store นอกก็อาจจะมาเร็วๆนี้แหละ เพราะเกมแนวนี้พวกฝรั่งเล่นเยอะ สนใจ แนวฮีโร่เนาะ idle ด้วย คนโหด เนี่ยมีเหมือนสไปเดอร์แมนด้วย ก็ถือว่าเป็นเกมฮีโร่ที่แบบว่า ฉีกแหวกแนวเนาะคล้ายๆอะไรเงี้ย แต่ ก็ฟินอยู่นะ เนี่ยผมดูว่าฟินอยู่ ได้อยู่บรรยากาศ คล้ายๆ Tower of God อ่ะ ไป ลุย ไม่ลุยไม่ได้เนี่ย แต่ไว้ตัวแท้งแม่งเจ๋งเจ๋งว่ะ นี่ก็ไม่ตุ้มทุบไป ตุ้ม <laughs> เอ้ยแทงเราไม่มีอุปกรณ์มันไม่ยกเลยว่ะ ถ้ามีรถมีถังมีอะไรเงี้ยมันยกอยู่นะอันนี้ไม่ยกเลย ดูดิ ไปเยี่ยงโปงไปเยี่ยงปังเนี่ย เฮ้ย หมดเลยวะเหมือน roguelite เนาะ ก็เป็นตัวอย่าง gameplay เนาะ เดี๋ยวรอเปิดจริงครับค่อยเปิดระบบยาวๆเนี่ย ตอนนี้เกมมาเยอะมากฝั่งจีนนะฮะแต่ว่าไต้หวันนี่เงียบกิ๊บเลยนะฮะเหลือเชื่อ อันนี้ต้องต่อไปที่อเมริกานะครับผม ขออนุญาตนะเพลงนี้คึกคืนหน่อยนะ เฮ้เฮ้เฮ้ ยาวไป ประมาณนั้น จะได้ไม่ง่วงกันเนาะ อ่ะ เห็นไหมพอมีอุปกรณ์แม่งเก่งเลยฮะเนี่ยนะตอนแรกไม่มีนะ หยิบรถหยิบเสาไฟหยิบนู่นหยิบนี่นี่หยิบนี่แล้ว ตะแกรงอะไรไม่รู้นะดูดิ นี่โคตรโหด ตั้มค่อยนะ โอเค อ่ะอันนี้ฉากต่อไปนะผม นะเห็นเกมเพลแล้วคันมือใช่ไหม โหลดได้แล้วนะมือถืออ่ะ แต่ว่าโปรแกรมลองก็แม่งค้างนะฮะหน้าโหลด หน้าเข้าเกมอะ แต่มือถือไม่น่ามีปัญหานะ iOS ก็ลองต่อ store อเมริกาดูนะเจอบอสแล้วโอ้โหโคตรเท่อะ โคตรเท่ ไออย่างเหลือเฟือ โอ้โหดูอ่ะทีเช่แม่งสายโคตรยาวอ่ะ แล้วต้องมาตีเนี่ยโอ้โหดูดิ ไอ้เหี้ย สมัยนี้เกมทำยากเกินก็ไม่ดีอ่ะเหมือน Tower of God มันยากเกินไปตั้งแต่ด่าน5ไปแม่งโคตรยากเลย ถ้าใครไม่มีตัวละครลำบากมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดิลูก โอ้ฟังเพลงจนมันเลยอะ ตบแม่งข้างหน้าเลยเปียะ เปียะเลยลูกเปียะไม่เปียะนะฮะวิ่งหลบก่อนเปียะ โอ้แม่งยากเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ gameplay เนี่ยดูแล้วแม่งยัง อะไรจะยากขนาดนั้นวะ เนี่ยแทงไม่อยู่ได้เนี่ยแทงแม่งเก่งมากตัวนี้ แจ๋วนะฮะผ่าน เฮ้ยมีโหมดนี้ด้วยเหรอสร้างบ้านเหรอ อลังการล้านแปด มีโหมดสร้างบ้านด้วยก็ประมาณนี้กันผมฮะเอาบรรยากาศเกมให้ดูเนาะก็ ไปโหลดเล่นแล้วกันต่อ VPN อเมริกาเนาะก็ทุกอย่างนะฮะลิงก์ทุกอย่างอยู่ใต้ คลิปเนาะกดแสดงเพิ่มเติมด้วยถ้าคุณไม่กดแสดงเพิ่มเติมคุณก็ไม่เห็นเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากร้านเติมเกม OverTopup ของเราด้วยนะ ไปก่อนละจ้าสวัสดีครับผม